สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับ วันนี้ผมอยู่ที่เม็กซิโกนะครับ ผมมา ประชุม เอเปกนะครับ ครั้งที่10ซึ่งเม็กซิโกเป็นเจ้าภาพในวันนี้นะครับ ก็ วันนี้ต้องอัดเทปเพราะเนื่องจากว่าอัดเทปตอนนี้เป็นเวลาบ้านเราก็คง ประมาณ เกือบ 6:30 เช้านะครับเดี๋ยว 8 โมงเขาคงจะเปิดเทปเพราะเนื่องจากว่า ผมจะต้องมีประชุม ทันทีตอนนี้ผมเพิ่งเดินทาง จากเม็กซิโกนั่งเครื่องบินมาพร้อมกับประธานาธิบดีของเม็กซิโกเขาชวนนั่งเครื่องบินเข้ามานะครับ ก็ ผมมาเยือนเป็นทางการที่เม็กซิโกซิตี้มาเยือนประเทศเม็กซิโกเป็นทางการด้วยแล้วก็มาประชุมเอเปกด้วย2ที่นะครับ แต่สองงานพร้อมกันในประเทศเม็กซิโกแต่ว่าคนละเมืองไปเยือนเม็กซิโกเป็นทางการที่เมืองเม็กซิโกซิตี้เมืองหลวงเขานะครับเป็นเมืองที่ใหญ่มากครับมีประชากร22ล้านคนนะฮะเฉพาะเมืองหลวงนะครับ ก็ใหญ่กว่ากรุงเทพนะฮะคือจำนวนประชากรเยอะมาก นี่ก็มาประชุมที่เมืองชายทะเลลอสคาบอสในประชุมเอเปกนะครับ ก็ เขาก็เตรียมการพอสมควรนะฮะเป็นการพัฒนาเมืองใหม่เพื่อที่จะใช้ประชุมเอเปกแต่เขามีเป็นเมืองตากอากาศอยู่แล้วแต่ว่าก็พัฒนาเพิ่มขึ้นมาหน่อยหนึ่งเพื่อจะให้ผู้นำเอเปกทั้งหลายมาประชุมที่นี่นะครับก็ตอนนี้ผู้นำทั้งหลายก็ทยอยเข้ามาแล้ว ผมมาเยือนที่เม็กซิโกก็ดีครับผมออกจากเมืองไทยเมื่อวันที่22กลางคืนนะครับแล้วแวะไปที่เมืองฮิวสตัน รัฐเท็กซัสประเทศอเมริกาก่อนนะครับเพราะว่าไป รับรางวัลที่ มหาวิทยาลัย ที่ผมเรียนปริญญาเอกนะครับคือ Sam Houston State University ที่เท็กซัส เขามอบรางวัล Humanitarian Award หรือเป็นรางวัลเกี่ยวกับเรื่องของ ผู้มีผลงานทางด้านมนุษยธรรม ก็เคยให้กับ อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศเจมส์เบเกอร์มา แล้วก็อดีตประธานาธิบดีของประเทศโปแลนด์คือ เลกวาเลซ่าแล้วก็อดีตประธานาธิบดี จอร์จบุชนะครับ แล้วก็มาให้ผมเป็นคนที่4ผมก็ไปรับแล้วก็ได้มีโอกาสพบกับพวก อาจารย์ ที่เคยสอนผมมาเพื่อนที่เรียนด้วยกันมา ผมได้มีโอกาสไปดูเรื่องระบบการศึกษาไปดูเรื่องระบบการจัดห้องสมุด ก็ได้ข้อมูลมาหลายอย่างครับก็คงจะเอามาไว้ใช้ในการพัฒนาห้องสมุดของประเทศไทยเราอีกหลายเรื่องอยู่เหมือนกัน ครับก็มาที่เม็กซิโกซิตี้ครับ มาเยือนเป็นทางการเป็นแขกของประธานาธิบดี และแขกของรัฐบาลนะครับก็ได้พูดคุยกันในเรื่องที่สำคัญสำคัญก็คือ เราตกลงที่จะตั้งคณะ ทำงานร่วมกันเพื่อที่จะพัฒนาให้ไทยเป็นศูนย์กลางเป็นของ เม็กซิโก ในการเข้าตลาด เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เม็กซิโกจะเป็นศูนย์กลางของเราในการเข้าตลาดลาตินอเมริกันและก็ตลาดอเมริกาเพราะว่า เขามี อะไรมีข้อตกลงเรื่องของ การเขตการค้าเสรีกันอยู่นะครับ ก็ อยากจะหาทางที่จะเพิ่ม การค้าการลงทุนต่อกันเพราะความสัมพันธ์ทางการทูตเริ่มมา 27 ปีที่แล้ว ก็ผมเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกที่มาเยือนหลังจาก 27 ปีแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็เชิญเขาไปเยือนไทยให้เขาเป็นประธานาธิบดีคนแรกที่ไปเยือน 27 ปีเช่นกันเขาก็เต็มใจที่จะไปนะครับ ก็ได้พูดคุยกันในหลายเรื่องทั้งเรื่องของการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม ด้านของ เศรษฐกิจแล้วก็เรื่องการเมืองระหว่างประเทศนะครับเราถามความเห็นกันเรื่องอิรักเพราะเขาเป็น สมาชิกของ สภาความมั่นคงของสหประชาชาติแบบไม่ถาวรนะครับ ก็ได้พูดคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน เขาได้เชิญได้กราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระเทพ เสด็จ นะครับ เม็กซิโกนะครับในโอกาสที่จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าที่จะเสด็จนะครับ ก็ หลังจากนั้นก็เลยนั่งเครื่องบินมาด้วยกันกับประธานาธิบดีฟ็อกซ์นะครับซึ่ง มาถึงที่เมืองลอสคาบอสเมื่อมาถึงเดี๋ยวนี้ครับมาถึงก็ต้องรีบ พูดโทรศัพท์อัดเทปไปก่อนเพราะเดี๋ยวจะต้องไปเข้าประชุมหลังจากนั้นก็จะไม่มีเวลาตลอดจนถึงดึกนะครับ ดึกที่นี่ก็คงประมาณสัก5 ทุ่ม 5 ทุ่มที่นี่ก็ประมาณสักเที่ยงคืนบ้านเรานะครับได้เที่ยงวันบ้านเราผมก็เลยต้องอัดเทปนะครับ ก็ที่การประชุม อาเซียนนี้ก็คงจะเน้น ในเรื่องของการที่จะทำผลักดันให้สิ่งที่เคยได้พูดคุยกันแล้ว ให้เป็นรูปธรรมให้เป็นความเป็นจริงมากขึ้นนะครับ ก็เราก็มีคณะมาหลายคนเพราะเนื่องจากว่าจะต้องมาศึกษา ว่าเราจะเป็นเจ้าภาพต่อเราจะรับเป็นเจ้าภาพต่อตั้งแต่เสร็จสิ้นการประชุมพรุ่งนี้และมะรืนนี้เนี่ยนะครับ ไทยก็ต้องรับเป็นเจ้าภาพ เอเปกต่อทันทีนะครับเพราะว่าเราจะมีประชุม summit ในปีหน้านะครับประชุมผู้นำปีหน้านั่นก็เราถือว่าการรับหน้าที่รับช่วงความเป็นเจ้าภาพของเอเปกเริ่มต้นตั้งแต่ หลังจากเสร็จสิ้นการประชุมครั้งนี้เป็นต้นไปนะครับก็เราก็มีคน มีเจ้าหน้าที่มีทั้งภาครัฐภาคเอกชน ก็มาศึกษาวิธีการที่เขาจัดที่นี่เพื่อจะได้เตรียมการนะครับเรามั่นใจว่าเราคงทำได้ดีนะครับ ครับก็วันนี้ผมคงจะเล่าเฉพาะเรื่องเอเปกแค่นี้ก่อนเพราะยังไม่ได้เริ่มประชุมนะครับ ช่วงนี้ก็มีเรื่องที่ อยากจะ กราบเรียนพี่น้องประชาชนไม่อยากให้ ตกอกตกใจอะไรนะครับเพราะเนื่องจากว่า มีข่าวประเทศนั้นประเทศนี้ ได้ เตือนคนของเขาไม่ให้เดินทางมา ประเทศในแถบอาเซียนรวมทั้งไทยด้วยเพราะเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยจากการก่อการร้าย ก็เท่าที่เราให้ทูตไปเช็คครับ ว่าอย่าง คบอย่าง เดนมาร์ก ก็ไปถามเขาว่าเขามีข่าวกรองอะไร ทำไมถึงไม่ให้คนเข้ามาเที่ยวเมืองไทยเพราะอะไร เขาก็บอกเขาก็ไม่มีอะไรหรอกก็เห็นทุกคนก็กลัวกันเขาก็เตือน นะครับ ก็หลายประเทศก็ออกมาในรูปนี้สรุปแล้วก็คือว่าทุกคนก็กลัวว่าถ้ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วถ้าไม่ได้เตือนคนของตัวเองก่อนเดี๋ยวทางการเมืองในประเทศจะมีปัญหา ส่วนใหญ่ก็เลยคิดกันในมุมนี้หมดก็เลยเตือนกันใหญ่ ก็เตือนกันก็คงสับสนกันพอสมควร ที่พูดนี่ผมไม่ได้บอกว่าเราจะประมาท วันนี้นี่ผมได้สั่งการผบ.ตร.ไปหลายเรื่องนะครับในเรื่องของการเตรียมการอะไรต่ออะไรแล้วก็สั่งการทุกฝ่ายนะครับได้มอบให้ท่านพลเอกชวลิตได้ดูแล ในเรื่องของการระมัดระวังนะครับ ความปลอดภัยในเรื่องของ การก่อการร้ายอย่างเต็มที่เราไม่ประมาทแต่ว่าจนเดี๋ยวนี้นะครับ ก็ยังไม่มีข่าวที่ชัดเจนว่าประเทศไทย จะมีปัญหาจนทำให้เกิดการก่อการร้ายขึ้น เพราะฉะนั้นก็เรียนพี่น้องประชาชนว่า คือก็หลายประเทศก็เตือนคนของตัวเองก็เพื่อที่กันเดี่ยวว่าถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นแล้วเนี่ยจะถือว่าได้เตือนแล้ว แต่ว่าเหตุผลมันจะเกิดทำให้ประเทศอื่นเขา เดือดร้อนยังไงเนี่ยเขาก็ถือว่าเขาทำหน้าที่ของเขา เพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องทำหน้าที่ของเราคือไม่ประมาท แต่ว่าก็ต้องบอกกับพี่น้องประชาชนว่าจนถึงเดี๋ยวนี้ยังไม่มีข่าวอะไรที่ว่าเราจะเป็นเป้าของการถูกโจมตีทางการก่อการร้ายใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ขอเรียนให้ท่านว่า รัฐบาลไม่ได้ประมาททำงานเต็มที่แล้วก็ได้ตรวจกวดขันทุกอย่าง แต่เพียงแต่ย้ำเตือนว่า ย้ำให้ท่านทราบว่าที่เขาเตือนกันนั้นเนี่ยอย่าไปตกใจนะครับแล้วรัฐบาลได้ดูแลอย่างเต็มที่นะครับ ครับก็ ที่ ผ่านมา วันจันทร์อังคารที่แล้วเนี่ยนะครับเมื่อวันจันทร์ ตอนเที่ยงผมได้เชิญ บรรดาผู้บริหารรัฐวิสาหกิจ ทั้งประธานและทั้งผู้จัดการใหญ่และรัฐมนตรีเจ้าสังกัดที่มีรัฐวิสาหกิจอยู่ มาประชุมร่วมกันผมได้เน้นถึงเรื่องของการพัฒนาให้รัฐวิสาหกิจนั้นเนี่ย จะต้องพัฒนาตัวเองปรับปรุงตัวเองให้เข้มแข็ง ต้องพัฒนาเรื่องของวิสัยทัศน์ทิศทางในการแก้ปัญหาระบบการเงินทำให้ดี เพราะว่าผมมองดูแล้วว่ายอด ค่าการลงทุนของรัฐวิสาหกิจเนี่ยของประเทศไทยที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับรวมกัน60กว่าแห่งเนี่ย ปรากฏว่าตกปีหนึ่งนะครับเงินลงทุนเกือบล้านล้านบาท ซึ่งถือว่าเงินค่าใช้จ่ายนะฮะแต่ปีงบประมาณของรัฐวิสาหกิจทั้งหมดเนี่ยรวมกันแล้วประมาณเกือบล้านล้านบาท ถือว่ามากเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องให้เขา พัฒนาให้เข้มแข็งถ้าเขาปรับปรุงสามารถประหยัด แล้วก็เพิ่มกำไรรวมแล้วได้สัก 10% เนี่ยไปขับก็เท่ากับประมาณรวมแสนล้านนะครับ ต่อปีเนี่ยเพราะฉะนั้นผมก็เลยให้เขา บอกว่าจะบริหารเรื่อยๆเฉยๆแบบทุกต่อไปแบบในอดีตไม่ได้แล้ว ผมจะต้องบังคับให้ทำบัญชีทุก3เดือนทุกไตรมาสปิดบัญชีส่ง นะครับแล้วก็มีแนวทางในการแก้การขาดทุนของตัวเองมีแนวทางในการพัฒนากำไร มีแนวทางในการพัฒนาการบริการประชาชนให้ชัดเจนนะครับแล้วก็เรียกว่าต้องตรวจการบ้านกันแล้วนะครับ แล้วก็ต้องมีหัวหน้าเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินเพื่อให้ดูเรื่อง ค่าใช้จ่ายในการเงินนั้นให้ถูกต้องเหมาะสมเช่นหนี้ต่างประเทศจะต้องหมุนหนี้อย่างไร จะต้องไม่มีความเสี่ยงต่ออัตราแลกเปลี่ยนอย่างไร ก็ต้องบริหารกันอย่างเต็มที่อันนี้ก็เลยมอบหมายนโยบายไปเต็มที่ครับเพราะว่าเราจะต้องทำให้รัฐวิสาหกิจนั้นเข้มแข็งรวมทั้งให้เขาจัดซื้อผ่านระบบคอมพิวเตอร์ นะครับให้เริ่มระบบการจัดซื้อผ่านคอมพิวเตอร์และทุกรัฐวิสาหกิจจะต้องใช้ อินเทอร์เน็ตนะครับมีเว็บไซต์ของตัวเองเพื่อที่จะได้ ทำให้การจัดซื้อจัดหานั้นเริ่ม ให้มีความโปร่งใสมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ให้ประหยัด จะได้ประหยัด ค่าใช้จ่าย ด้วยนะครับแล้วก็จะได้ให้มีโอกาสกับคนที่ บริษัทเล็กๆจะมีโอกาสได้เข้ามาประมูลแข่งขันกับเขาบ้างนะครับ ครับแล้วก็เมื่อ วันอังคารผมก็ได้ประชุม คณะรัฐมนตรีกับหัวหน้าส่วนราชการ และวิสาหกิจเพื่อทำความเข้าใจแนวทางในการปฏิรูประบบราชการแผนใหม่ ต้องซักซ้อมกันให้เข้าใจว่าทำไมถึงปรับ ถึงมีการปฏิรูประบบราชการใหม่ แล้วปฏิรูปนี้เราจัดองค์กรแบบไหนวัฒนธรรมองค์กรต้องเปลี่ยนอย่างไรนะครับก็ได้อธิบายให้ฟังเพื่อให้เขาเข้าใจว่าเราจะต้องเปลี่ยนวัฒนธรรมในการทำงานแบบใหม่ จะต้องยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางนะครับเพื่อที่จะการทำงานการต้องเน้นเรื่องการบริการประชาชนเน้นเรื่องทำให้ประชาชนได้ทำมาหากินคล่องขึ้นสะดวกขึ้น เรามีหน้าที่อำนวยความสะดวก และก็ การประสานงานต่อกันนั้นต้องเข้มแข็งขึ้น จะต้องมีการนำอีกระบบเรียกว่าเทคโนโลยีมาใช้เรียกว่า e-government หรือว่า เป็นการให้ทุกกรมเนี่ยมีอินเทอร์เน็ตมีเว็บไซต์ของตัวเองแล้วเชื่อมระบบด้วยกันหากัน และในที่สุดก็จะเกิดการบริการประชาชนทางผ่านคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับแล้วก็จะมีข้อมูลชัดเจนในการบริหารการจัดการเพื่อการบริหาร นั้นคล่องขึ้น รวดเร็วขึ้นบริการประชาชนได้ดีขึ้น แล้วก็ประหยัดขึ้นในที่สุดนะครับ ก็อันนี้ในที่สุดแล้วเนี่ย ก็จะนำไปสู่การกระจายอำนาจ สู่ท้องถิ่นสู่ส่วนภูมิภาคแล้วก็สู่ส่วนท้องถิ่นได้อย่างเป็นระบบต่อไป ก็คงจะไม่มีเวลาอธิบายท่านได้ยาวนะครับแต่ก็ วันนั้นเข้าใจว่าคงมีการถ่ายทอด วิทยุโทรทัศน์ไปบ้างในวันที่อังคารที่แล้วนะครับแต่วันนี้ผมก็มาสรุปให้ฟังคร่าวๆส่วนการมอบหมายหน้าที่การงานนั้นผมมอบให้รองนายก6คน รับผิดชอบใน2มิติมิติหนึ่งคือรับผิดชอบกระทรวง ไปทั้งหมด แล้วก็รับผิดชอบพื้นที่ ของประเทศไทย ทั้งหมดแล้วก็พื้นที่คือต่างประเทศที่เรามีข้าราชการไทยอยู่แบ่งให้รองนายกทั้ง6คนไปทำงาน เพื่อที่จะทำหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีอย่างเต็มที่นะครับและผมเองก็จะมีหน้าที่คอยดูเรื่องวิสัยทัศน์และยุทธศาสตร์ประเทศและคอยติดตามการทำงาน ของแต่ละ กระทรวงทบวงกรมต่างๆเพื่อให้มั่นใจว่าไปในทิศทางที่ทางเดียวกัน แล้วก็ให้ประโยชน์กับประชาชนอย่างเต็มที่ ผมเองก็จะคอยเดินทาง ต่างประเทศด้วยนะครับแล้วก็ดู ติดตามการบริหารภายในด้วยนะครับเพื่อให้มั่นใจว่า เราเดินถูกทาง และถูกยุทธศาสตร์ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ต่อไปผมก็คงจะเดินทางไปดูกระทรวงต่างๆเพื่อซักซ้อมการทำงานของแต่ละกระทรวงเพื่อให้มั่นใจว่าทุกกระทรวงนั้นได้เดินตามยุทธศาสตร์ที่ถูกต้องนะครับและยุทธศาสตร์นั้นก็ต้องเป็นยุทธศาสตร์ที่ไม่ขัดต่อยุทธศาสตร์ของประเทศในภาพรวมนะครับ ครับในเรื่อง ในการประชุมครม.เมื่อวันอังคารที่แล้ว ก็ได้มี เรื่องที่สั่งการสำคัญบางเรื่องที่จะขอยกให้ฟังวันนี้นะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องการหาแนวทางในการสร้างที่อยู่อาศัย ให้กับคนจนนะครับเพราะว่า เรื่องที่อยู่อาศัยคนจนก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแล้วก็การที่มีสลัม บุกรุก เรื่องของตามคูคลองต่างๆทำให้น้ำท่วม ทำให้การระบายน้ำลำบาก นะครับแต่ก็เห็นใจว่าเขาไม่มีที่อยู่ที่อาศัยจะทำอย่างไร ก็กำลังดูว่าจะแก้ปัญหาอย่างไร ในการที่จะแก้ปัญหาให้จัดที่อยู่อาศัยให้กับ คนยากจนนั้นโดยมอบให้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์ ไปวางแผนนะครับ ร่วมกับทาง กระทรวงมหาดไทย เพื่อที่จะดูว่าจะแก้ไขอย่างไรเพื่อจะแก้ปัญหาเรื่องพื้นที่เรื่องที่อยู่อาศัยของคนยากจน นะครับดังนั้นก็เป็นแนวทางคร่าวๆก็คงรายละเอียดกันคงต้องประชุมกันอีกหลายรอบครับ อีกเรื่องก็คือ รัฐมนตรีได้เห็นชอบร่างกฎหมาย4ฉบับที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมสารคาเฟอีนนะครับซึ่งที่เพราะว่า สารคาเฟอีนนี้ได้ถูกใช้สำหรับการทำ ยาบ้านะครับหรือทำ ไปผสมกับพวกเมทแอมเฟตามินนะครับไปทำให้ มา เป็นทำยาบ้ามากมายเพราะฉะนั้นไม่มีการควบคุมมาก่อนก็เลยสั่งให้มีการควบคุมอย่างเต็มที่ ก็ต้องมีการแก้กฎหมายที่สำคัญ นะครับแล้วก็มีการ ได้ยกร่างพระราชกฤษฎีกาควบคุมโภคภัณฑ์ร่างกฎกระทรวงว่าโดยการกำหนดให้สารคาเฟอีนเป็นโภคภัณฑ์ควบคุม และแต่งตั้งพนักงานเจ้าหน้าที่ควบคุมโภคภัณฑ์ แล้วก็ร่างประกาศ กฎกระทรวงพาณิชย์เรื่องการส่งออก ไปนอกและการนำเข้าในราชอาณาจักรซึ่งสารคาเฟอีน แล้วก็อีกอันก็คือร่างระเบียบกระทรวงพาณิชย์ว่าโดยหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการส่งออก ไปนอกและการนำเข้าในราชอาณาจักรซึ่งสารคาเฟอีนนะครับ ซึ่งการปรับปรุง การกำหนดวิธีการควบคุมโภคภัณฑ์สารคาเฟอีนเนื่องจากขณะนี้ก็มีการนำมาใช้เยอะมากนะครับก็เลยต้องทำกันเต็มที่นะครับ ครับแล้วก็อีกเรื่องก็มีการ เห็นชอบปฏิญญา ร่วมกันระหว่างอาเซียนกับจีนว่าด้วยความร่วมมือในประเด็นความมั่นคงแบบใหม่นะครับ และก็ โดยเฉพาะเรื่องของเพื่อเสริมเรื่องของความร่วมมือระหว่างประเทศ ของอาเซียนกับจีนในประเด็น เช่นการลักลอบค้ายาเสพติดการค้ามนุษย์รวมถึงการค้าสตรีเด็กโจรสลัดในทะเลการก่อการร้ายการลักลอบค้าอาวุธการฟอกเงินอาชญากรรมด้านเศรษฐกิจระหว่างประเทศและอาชญากรรมด้านคอมพิวเตอร์อย่างจริงจังและเป็นรูปธรรมนะครับก็เลยมีการ จะลงปฏิญญาร่วมกันนะครับ ครับก็ วันนี้ผมคงขออนุญาตใช้เวลาน้อยหน่อยเพราะเนื่องจากว่า มันแน่นจริงๆครับตารางที่เขาจัดไว้พอลงเครื่องบินมาเดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวจะต้องไปประชุมต่อเดี๋ยวนี้เลยครับก็เลยมีเวลาแค่นี้ เลยวันนี้ก็เลยต้อง ขออภัยพี่น้องประชาชนที่ว่าพูดได้ น้อยหน่อยนะครับเพราะเนื่องจากว่าเวลาไม่พอ ครับไว้เสาร์หน้าผมจะคุยกับท่านใหม่นะครับ วันผมจะกลับ จากประชุมลอสคาบอส ที่นี่นะฮะประชุมเอเปกที่นี่ ก็เย็นวันอาทิตย์ของที่นี่ครับ ก็เท่ากับเป็นเช้าวันจันทร์ของบ้านเรา ก็กลับไปถึงวันอังคารตอนเช้ามืดนะครับ แล้วก็คงไปประชุมครม.ตามปกติในวันอังคารนะครับ ครับวันนี้ขอ กราบลาแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ